มาแล้วบ่
เอ็มเด้อมียามองบ่
มีเมื่อกี้ไม่ได้มองนะ
ให้ลุงก่อนให้ลุง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
น้ำเย็นน้ำเย็น เอาเย็นเย็น
ก็รู้สึกว่าน่าจะขึ้น
ใช่
เดี๋ยวพักพักเดี๋ยวมันยังไม่มืดเดี๋ยวเราเข้าไปดูแถวนี้
ใช่ เราต้องหาแถวเนี้ย ระดมกัน
ใช่ครับเมื่อวาน
อันนี้มีแบบนวดเนี่ย
พี่หยอนะใช่ไหม
เอาให้แล้วเอ็มเดอร์ไหมเอ็มเดอร์กระป๋องหนึ่ง
เอ็มเดอร์ขอยาหมอง
เอ็มเดอร์ขอตาถ้วยทองเด้อ
เราไม่ช่างบอกก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่มันยังไม่แรงนะครับไม่แรง
เป็นไงบ้าง
ยัง เอาถือไว้ก่อนครับ ถ่าย
พี่หมอนน้ำเลยพี่หมอน
ใครโดนกับดัก
ขาพลิกเลยมันลงไปแบบมัน มันมองไม่เห็น
โอ้ยข่อยเนาะ
ลุงก็เจอค่ะลุงเจอ
ให้ไปนวดให้ลุงหลังไป
โอ้ยดู แต่ละคน
นุ่นเอายาหม่องถ้วยทองมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้
คนละคน
แล้ว
มีเยอะเอ็มซื้อมา
ทีมอื่นเขายังไม่เห็นลงมาบอก
ยังเขาลงมากินข้าวแล้วเขาก็ขึ้นไป
แต่ว่าชาวบ้านนะเห็นลงมาแล้วลุง
แล้วทีมคนลูกหลานเขาล่ะ
เขาสวนเราไปอ่ะ
เขาขึ้นไปเมื่อกี้
ตอนที่ผมเดินมาเขาสวนไป
ขึ้นไปอีกเหรอ
ใช่
ขึ้นไป
เหมือนเขามากินข้าวแล้วเขา
ขึ้นไป
ไหนตรงไหน
คือถ้า
พี่เสือเป็นไร
คุณลุงครับถ้าสมมติเป็นไปได้ แต่ละทีมมารวมกลุ่มกัน แล้วก็ประชุมกันแล้วก็ เอาพื้นที่อยู่ข้างล่างนี่เลยครับ
มี
อันนี้คือ ร่องรอยการตัดเราเห็นชัดเจนแล้วที่เฮาขึ้นทางเทิงก็ไม่มีการตัดหวายแม้แต่น้อยว่าเพราะว่าหวายไม่มี
อย่าดมว่าเจ้า
จะดม
โผล่ไปทางหน่อยดิจ้ะ
คอยว่าเจ้าโซว่าเจ้าต้องใส่อยู่แล้ว
ครับผม
เอาอย่ามองว่า
โผล่ไปทางวัด
อย่าดมพ่อ
จะไปดูไว้ทำคลิปเดี๋ยวจะไปรอบไปไลฟ์ขึ้นไลฟ์นะ พักกัน
ผู้ใดเอาอีกช่างพงเอาอยู่บ่
โอ้ยยังไงได้ดมจะดมพี่น้องเอ้ย
อะไรครับ
อย่ามอง
ลุงจิมขึ้นกับเขาบ่
โอ้ยว่าแล้วก็ไปเอาแว่นตาอยู่ในรถซะก่อนเด้อไม่ได้อ่าน
2 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวไปลงไลฟ์ให้แกก่อนจะลงเอาตั้งพันกว่า
มันจิ้ม
ก็ลุ้นไปทุกสถานการณ์พี่น้องเอ้ยถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยเติบอยู่หั่นละแต่ว่า
1,800
เป้าหมายเขามีนะพี่น้อง
86
ลงแล้วขึ้นใหม่
อยากให้ไปค้นหาตรงที่ผมหัวใจผมสั่น
กลับไปหาจุด
2 ชั่วโมงแล้ว
ที่ได้กิน
2 ชั่วโมงครึ่งละ
ใจผมสั่น
ครับ
ลุงจะไปอีกบ่
ออนไลน์ไปเลย
ไปแล้วมั้งเพราะว่ากี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้
บ่ายสอง
2 โมงครึ่ง2 โมงครึ่ง
ดูได้มันยังไม่มืดหรอก
เอ็มบอกเมียพี่ดอนแล้วว่าอะไรนะแถวแถวตรงที่ลุงเจอน่ะได้กิน แล้วก็เจอร่องรอยการตัดหวายเยอะเจอดง
ใช่ ก็เป็น
ก็เลยบอกว่า
เจอถุงพลาสติกด้วย
เจ้าหน้าที่ขึ้นข้างบนยังไม่ลงมาจะส่งไปก็ไม่ได้
หรอ
เพราะว่าเพิ่นเคยยังมาลงพวกสายพานน่ะ
เอาหาตามหน้าที่ครับ
เออไอ้ตั้ง
โอเค
ถ้าติดลำห้วยเนี่ย
เอ็มเดอร์ไปด้วยเหรอไม่ได้ไปนะครับ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปจ้ะ
เราต้องหาแถวลำห้วย
พี่เอ็มน่ะเดินเดินขึ้นเขาไม่ไหวหรอก
ไม่ได้ค่ะ
เอ็มเดอร์เป็นฝ่ายอำนวยการ
อย่างน้อยอะไรมือต้องกินน้ำนะ
เอ็ม
กินข้าวต้องกิน
เอาไปเลย
พรุ่งนี้ค่อยขึ้นค่ะ
กินข้าวยัง
ยัง
เอาข้าวอยู่ในนี้นะ
เดี๋ยวก่อน
พี่ว่าอยู่กับกัปตันพี่หล่อนะครับ
อ่ะเอากล้องหนูมาผมจะขึ้นอะไรละแบตหมดไหม
แต่สำรองมีอยู่